ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีรถกระบะพุ่งชนรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อที่จอดอยู่ข้างทางนะครับมีผู้เสียชีวิตด้วยในที่เกิดเหตุ 1 รายนะครับแล้วก็ผู้บาดเจ็บอีก 3 คนพาไปดูเหตุการณ์กันนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตำรวจเองก็รับแจ้งนะครับมีเหตุรถกระบะเนี่ยพุ่งชนรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนบ้านสร้าง ปราจีนบุรีก็อยู่ตรงข้ามวัดมูลเหล็กนะครับหมู่ที่1นะครับเจ้าที่เองไปตรวจสอบผู้บาดเจ็บนะครับพอไปถึงเนี่ยในรถกระบะมีผู้บาดเจ็บติดอยู่ในรถ4รายด้วยกันเจ้าที่เองต้องนำเครื่องตัดถ่างมางัดรถนะครับนำผู้บาดเจ็บออกมาได้3คนคือนางสาวกนกวรรณเสาวคนอายุ20ปีมีนายวิสินแสนวัยนะครับอายุ43ปีแล้วก็นายนิรันดร์จันทาอายุ30ปีส่วนอีก1คนนะครับก็ติดอยู่ในรถอันนี้อาการบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับคือนายลิขิตแสนวัยอายุ26ปีปรากฏว่าพอไปสอบถามคนขับรถบรรทุกพ่วง18ล้อก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าวิ่งรถเนี่ยมาจากปทุมธานีจะไปส่งท่อที่อำเภอประจันตคามพอมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่าแก๊สหมดนะครับก็เลยจอดรถไว้ข้างทางเขาก็ลงรถมานะครับนำกลวยเนี่ยมาวางไว้ที่หน้ารถกับหลังรถคือเป็นสัญลักษณ์บอกว่ารถแก๊สหมดนะครับก็จอดไว้อยู่ข้างทางแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยมีรถกระบะคันเกิดเหตุนะครับวิ่งมาจากทางด้านอำเภอเมืองปราจีนบุรีพุ่งเข้าชนนะครับจนมีผู้บาดเจ็บและก็เสียชีวิตโดยเบื้องต้นเองทางเจ้าที่ก็สันนิษฐานนะครับว่าคนขับรถกระบะน่าจะหลับในครับ
ครับ แต่ว่าเมื่อสักครู่ดูจุดเกิดเหตุนะฮะมันเป็นจุดที่ค่อนข้างมืดพอสมควรอาจจะไม่มีสัญญาณไฟหรือว่าไม่มีไฟส่องสว่างเพียงพอนะฮะเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าของรูปคดีก็แล้วกันนะครับ
ครับ